สวัสดีครับไอ้น้องครับพบกับวังคำแฟมิลี่คือเก่าครับวันนี้มาเบิ่งนะครับ เทคนิคการทำฐานตอม่อนะครับ การตัดเหล็กไปดัดเหล็กนะครับเนาะ ก่อนที่จะเทเสาเทตอม่อนะครับ ฐานดัดเองครับบ่ต้องซื้อเขาครับประหยัด นะครับพ่อพ่อทำได้ครับมันราคาแพงครับแต่ซื้อเขาสำเร็จนะครับเบิ่มเพิ่นก็ใส่เหล็ก เก้าครับ ตัดตัดหกสิบครับพี่น้อง ตัดหกสิบดัดเข่า สิบเส้นนะครับเนาะเหลือหาเส้นเพราะว่าเขาเสาบ่ได้ใหญ่ครับเสาเขาหนาสิบห้ากับหนาสิบสอง นะครับใส่เหล็กเก่านะครับ ทำเองนะครับ ช่างประจำบ้านเขานี่แหละครับจะไปเบิ่งช่างอ้วนครับ ครับตอนนี้พอดีอยู่เฮือนกับหกยังน้อยครับเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ ช่างอ้วนดัดเหล็กครับ นะครับ เหล็กจากช่างเบิ่มมากก็มาถึงช่างอ้วนช่างอ้วนก็สิดัดนะครับเนาะ ดัดประมาณ สิบสิบเส้นนะครับ ประมาณสิบเส้นนะครับสิบเส้นหาเส้นข้าง ข้างละหานะครับก็เป็นสิบ นี่ครับเทคนิคนะครับการดัด ต้องใส่คนที่มีพละกำลังพอสมควรนะครับเพราะว่างานนี้เหมาะกับช่างอ้วนครับ งานใส่กำลัง <laughs> พอดีเหล็กสีแบบ มันหน่อยมันอ่อนหน่อยจังหน่อยก็เลยไม่เคาะเอาครับ จริงๆได้ที่ให้แข็งแรงนี่ก็คือใส่เหล็กนี่ต่อลงไปเลยหรือบ่สั่งก็ใส่ตะปูซี นะครับเนาะมันสีแข็งแรง พอดีเฮาบ่ได้ซื้อมาเฮาซื้อแต่ตะปูสามมาก็ก็ใส่ได้อยู่ครับ ใส่ได้อยู่แต่ก็เฮ็ดงานยากจังหน่อย แต่สังวนบอกว่าบ่มีผลกับเพิ่นเพิ่นว่า
สถานที่บ่เหมาะปานใดหม้องเฮ็ด
ครับสถานที่ อันนั้นก็ได้ ตอนแรกก็สิพากันเทนะครับเนาะ สำหรับวันเสาร์มื้อนี้นะครับเนาะวันเสาร์ วันหยุดของเฮาก็เฮ็ดงานอยู่บ้าน เหล็กเก่าซื้อมานะครับ ซื้อมาเฮ็ดฐานรากแล้วก็ สิเฮ็ดคานนะครับเทคานในโตนะครับเนาะ เอามาดัดคานเอาโดยเฮาซื้อปอกสำเร็จมานะครับเนาะ คานเอาคานยี่สิบนะครับสิบคูณยี่สิบพอนะครับเพราะว่าบ้านเฮาบ่ได้สร้างตึกเนาะบ่จำเป็นต้องเป็นคานสี่สิบครับ ยี่สิบก็แข็งแรงแล้ว นะครับ นี่ครับ เหล็กเอาใหญ่จักหน่อยนะครับบ่ถ้าใส่ดีก็เหล็กขออ้อยครับ แต่สำหรับบ้านเอาเหล็กนี่ก็พอได้อยู่ครับ ทดทดทดช่วยกันได้ครับทดแทนกันได้เพราะเขาอ้อยแพงครับช่วงนี้ ใส่เหล็กเก่าเส้นใหญ่แหน่จักหน่อย เพราะบ้าน บ่ได้รับน้ำหนักปานใดครับ มันบ่ได้หลังใหญ่ครับ บ่แม่นตึก ช่างเบิ่มว่า เสามีสิบสี่เสาใส่เหล็กเท่าไหร่คือร้อยเท่าไหร่คือ ร้อยสิบห้าท่อนเนาะ นี่ครับเครื่องมือพร้อมนะครับช่างเบิ่มเพิ่นโอ้ยบ่ต้องห่วงครับมืออาชีพครับ เครื่องมือเพิ่นไปออกมาใหม่เลยนี่
เก้า
นี่ครับช่างอ้วน ดัด
ห้าแปด
มืออาชีพแล้วช่างอ้วน
เจ็ดหกสอง
ปูนนะครับปูนโอ้ยกระสอบปูนเนี่ยย่อแขนเดียวว่าซั่น
ตีนแม่บอกให้ยันขาโต
พอดีฐานฐานนี่มันเบาจังหน่อย
ตีนมันน่ะยันขาโตอ้อย
แบบ
หกสิบห้า จากนั้นแล้ว
ช่างเบิ่มคนละเบิ่มนะครับเด้อกับเบิ่มยกบ้านยกเฮือนนะครับเด้อ คนละเบิ่มครับ <laughs> เบิ่มนี่ก่อสร้างอย่างเดียวนะครับ <laughs> ยกบ่มีครับบ่มีเครื่องมือยก อ่า ครับตะแกรงฐานรากเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งอัน
ตะแกรงตะกร้อนะ
ตะแกรงตะกร้อนะครับเนาะห่างยี่สิบคูณยี่สิบครับ เอาหาความขนาดความกว้างก็ห้าสิบคูณห้าสิบ ช่องมันยี่สิบคูณยี่สิบครับเป็นฐานรากตะแกรง สุดยอดเลยครับช่างเบิ่มเพิ่นก็มีฝีมือประดิษฐ์เอาครับผม นี่ครับช่างอ้วนก็ได้การเลยได้บัดนี้เครื่องมือเพิ่นนะครับ ตอกเหล็กเข้าไปค้ำใหญ่แล้วมันก็ดัดง่ายครับบัดนี้ตอนนั้นเป็นตะปูหน่อย
สามสิบกว่าปี
โอ้น่ะ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย สุดยอดทำงานง่ายขึ้น เอาสิเฮ็ดอยู่สิบสี่ตะแกรงนะครับพอดีกับเสาพอดีครับ
เคยเห็นป่า เอาตัดออกหมด
นี่ครับ กำลังจะเสร็จครับดูครับเบิ่งครับเบิ่งเทคนิคการมัดลวดนะครับเนาะ จับจังไดลวดจังบ่ขาดนะครับ
โอ้โห นี่เลยดิ
อ่า นี่ครับใส่สองเส้นแม่นบ่ นี่สองเส้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อบางคนใส่เส้นเดียวมันก็บ่จะแข็งแรงเนาะ มัดแล้วมันขาดครับ
เออมันก็เป็นตาเห็น <laughs> ก็อยากเห็นหู
มือบิดซะก่อนนะครับดับแรก เสร็จแล้วค่อยใช้ครีมปากนกแก้วนะพี่น้องเนาะเด้อ ผู้ใดสิเมื่อเฮ็ดใส่เองหรือว่าไปรอเสาเองที่บ้านอันนี้เขาเรียกว่าตะแกรงหรือตะกร้อเทคานเทเทเสาเนาะเทตอหม้อฐานเสา
เจ้าผู้ใดบ่ว่าคือกันโอ้ยมา
ครับได้หลายอันแล้วครับพี่น้องข้าวเดียวครับใส่เวลาบ่โดนนะครับนี่ ช่างอ้วนก็ดัดขนาดช่างอ้วนก็ได้ อยู่ไกลหนทางครับพี่น้องก็สิมีเสียงรถแล่นไปแล่นมาจักหน่อยเด้อ
เรื่องใหญ่ลง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ออก
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำ family ด้วยนะครับ
ออกอันนั้นละเนาะ
ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เอออ่างเจ้านั่นเว้ย ทำงานเดี๋ยวออกอันนั้นเด้อ
แล้วเจอกันอีกครับ